ยินดีต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์เข้าสู่การเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไกรสรเข็มทัศน์ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ นางสาวนวลปรางผู้ชัย ครูประจำชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตสาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นางสาวทิติชยาเม่นทองคำ ครูประจำชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นางสาวสกลวรรณคงรอด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ สาขาเอกการปกครองท้องถิ่น และประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู สาขาวิชาสังคมศึกษา นายจิรพันธ์ปาคำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นางสาวรัตนาพร น้อยสุทธิ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นางสาวจินตนาเข็มทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นาย Ruksakun singtotong ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นางสาวนสิการ อันการกุล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขา วิทยาศาสตร์ และครุศาสตร์บัณฑิตการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา นางสาวสุภาพิษ พุกสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายชวลิตช้างสาร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพลศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ เป็นโรงเรียนที่พัฒนาคุณภาพเด็กด้านอารมณ์จิตใจ พัฒนาคุณภาพเด็กด้านสังคม พัฒนาคุณภาพเด็กด้านสติปัญญา สามารถสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ในทุกระดับชั้น และมีความสุขในขณะเรียนเสมอ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีครูครบชั้นเรียน และมีครูที่ตรงสาขาวิชาเอกทำให้เด็กมีผลการเรียนที่ดี และเด็กนักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ ได้ส่งแข่งขันทั้งกิจกรรมและวิชาการหลายประเภท ได้รับรางวัลมากมาย อาทิ การเล่าเรื่องนิทาน ตอบปัญหาประวัติศาสตร์ The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองลำดับที่หนึ่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลคะแนนผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ยังได้รับการจัดอันดับคะแนนผลทดสอบระดับศูนย์ประสานงานและระดับจังหวัดดังนี้ ได้รับอันดับหนึ่งในระดับศูนย์ประสานงานทางการศึกษาวัดสิงห์ และได้รับอันดับสามของจำนวนโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดชัยนาท นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ยังมีการทดสอบผลประเมินคุณภาพผู้เรียนที่ดีขึ้นครบทั้งสองด้าน ทำให้มั่นใจได้เลยว่าโรงเรียนเราจะพัฒนานักเรียนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพอย่างแน่นอน